มา
ไม่รู้ว่า
โอ้ย
อังสุมา จะทำตามที่สัญญาไว้หรือเปล่า
ราชบุตร นี่กระหม่อมฉันได้บอกตรงๆเลยนะไม่ไว้ใจเลย
มาแล้วครับ
ไม่น่าปล่อย
นี่ไอ้นี่ออกมาต้องมีปัญหาอีกแล้วครับ
เอา
อย่าเพิ่งคิดมากเลยสิมังสี
ขอเดชะพระเจ้าค่ะว่าเดี๋ยวนี้อังสุมาแม่ทัพแห่งพม่าเหนือได้ยกกองทัพมาแล้วพระเจ้าค่ะ
อังสุมา
อังสุมา มึงจัดทัพเลย
เทนเอ่ยเทนคัง
โอเค
เอ่ยอังสุมา มาผิดคำสัญญาเล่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  ที่ว่าไว้ อังสุมา คนผิดคำสัญญา ทหาร
จัดทัพให้ดี
เตรียมกองทัพให้เรียบร้อย
เดี๋ยวกูไปเอง จะตามรบ
สุมา
ลุกไกล เอ่ยไม่ถอยราเพราะรักมันจันที่มาเล่
คนผิดคำสัญญา
อาตามไป
มังสีจักร เจ้าเป็นทัพหน้า ส่วนเราจะเป็นทัพหลวงออกไปรับศึกกับพญาอังสุมาแห่งพม่าเหนือ
รับเลยเก้าไป แล้วเสด็จพี่ จัดทัพให้เรียบร้อยเดี๋ยวกูกำหน้าเลย